น้ำพริกปูนาสมุนไพรซะหน่อยเป็นไง
นี่
นี่
โอ้โห
อร่อยด้วยรวยด้วยนะคะน้องแป้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเขาเลี้ยงปูนาเลี้ยงดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่ในกระชังนี่นะคะสุดท้ายสร้างรายได้ด้วยจับปูนาที่เลี้ยงอยู่ในกระชังมาทำน้ำพริกปูนาสมุนไพรซะเลยดูสินักเรียนน้องๆหนูที่นี่จริงจังมากวูปูตัวดำ
ค่ะ อ๋อ นี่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  ปู
โหดูสิคะ
ใช
ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่คือแบบ
่
นึกถึงเมนูเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าจะอร่อยมากแล้วน้องๆบอกว้ายหนูดีใจจังเลยจับได้คนละตัวสองตัวค่ะ
น้องก็จับปูกันเก่งเนาะ
ปูจะหนีบไหมระวังปูหนีบนะคะเด็กนักเรียนของโรงเรียนหนองข่าหนองคูโปโลที่ท่าตูมมหาสารคามค่ะหนูบอกว่าหนูปิดเทอมแล้วว่างถือกระป๋องคนละกระป๋องสองกระป๋องเลยอะเดินลงไปจับปูนาในนาข้าวแล้วก็เอาไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงของโรงเรียนนะคะนี่เป็นโปรเจกต์ของโรงเรียนนี้นะโครงการเสริมทักษะการเรียนรู้และการสร้างอาชีพให้เด็กระหว่างเรียนค่ะต้องขอบคุณท่านผอ.นะคะเห็นไหมคะท่านผอ.ปลื้มจิตประเสระกังนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนท่านบอกว่าอย่างนี้โรงเรียนนี้เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆที่อยู่ที่นี่นะ109 คนผู้ปกครองส่วนใหญ่อยู่รอบๆโรงเรียน4หมู่บ้านคือส่วนใหญ่ก็ทำนากันไงคะปีละ 2 ครั้งนาปีกับนาปรังแบบนี้สิ่งที่อยู่คู่กับท้องนาคืออะไรล่ะ
ค่ะ อืม คืออะไรหรอ
ปูนาไงล่ะโอ้ปูนาขาเกนะคะ
นี่ไง ค่ะ
ก็จะมากินสัตว์น้ำขนาดเล็กที่นาใช่ไหมล่ะแล้วฉะนั้นเราจะต้องกินเขาต่อค่ะ
<laughs>
<laughs> เขามากินใช่ไหมคะเขามากินอะไรในท้องนาเรากินเขาต่อเลยค่ะ
ค่ะ
แหมกัดกินต้นข้าวดีนักใช่ไหมจับไปเลยจ้า
นี่
นี่จับไปทำน้ำพริกปูนาสมุนไพรซะเลยนะคะจับไปทำอาหารก็ดีจับไปขายก็ได้โรงเรียนเขาก็เลยมีแนวคิดหนูๆว่างใช่ไหมล่ะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำไปจับปูกันเลยจับได้ก็มาเลี้ยงในบ่อเอามาทำน้ำพริกปูนาสมุนไพรนะคะโหคุณผู้ชมขายดีมากรวยเลยเก็บไว้กินได้ตลอดปีแล้วก็ขายได้ด้วย
ค่ะ โอ้ยหรอ
นี่ นะคะ
แต่กลัวปูหนีบ
น้องแป้ง ไม่สิอยากไปกลัวจับกินให้หมดเลย
ไม่กลัว เอาจับกินให้หมดเลยนะ
เรามาดูขั้นตอนการทำดีกว่าเนาะว่าทำยังไงเนาะ
ค่ะ ขั้นตอนการทำของเขานะคะก็เริ่มจากนำปูนาเนี่ยมาแกะกระดองแล้วก็แคะมันปูออกจากนั้นเนี่ยนี่มันปูแบบนี้เลย
มันปู เห็นไหมเห็นไหมโอ้น่ากิน
จากนั้นนะคะก็ตำสิตำให้ละเอียดนะคะใช้ผ้าขาวป้ากรองเอาเศษกระดองออกอย่างนี้นะคะแล้วก็นำสมุนไพรแล้วก็เครื่องปรุงรสทั้งน้ำปลาร้าน้ำปลาพริกป่นน้ำมะขามเปียกอย่างนี้
ค่ะ โอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
หอมแดงตะไคร้กระเทียมใบมะกรูดมาคั่วในกระทะตั้งไฟแบบนี้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย น้ำลายไหลค่ะน้ำลายแตกเลยนะคะ
ใช่แล้วจากนั้นก็นำมาตำให้ละเอียดอีกทีนะคะจากนั้นเนี่ยก็นำน้ำปูเนี่ยมาตั้งไฟคนจนได้ที่แล้วก็ใส่สมุนไพรแล้วก็ปรุงรสชาติตั้งให้เย็นกรอกใส่กระปุกก็ขายได้และโอเคอุ้ยน่ากินมากใช่แล้ว
ค่ะโอ้ โหน่ากินนะดูสิ ว้าย
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงผอ.พร้อมกันดีกว่าค่ะพี่ชัญญาหิวมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ หิวมากใช่
เราเอาชุมชนเป็นฐานในการ จัดการเรียนการสอนว่าชุมชนเรามีปูนาเยอะทำนาปีละ2 ครั้งนะคะแล้วก็ปูนาก็ทำลายนาข้าวตลอด นักเรียนก็เลยมีความคิดว่านอกจากเราทำแค่อ่อมแค่แกงหรือต้มหรือย่าง เรามีกรรมวิธีใหม่ๆที่ทำให้เรามีเทคนิคในการ ตลาดหรือ ทำให้ปูที่มีรสชาติแปลกใหม่เดิมเรามีรสดั้งเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นรส ตามความต้องการของเขารสสลัดรสบาร์บีคิวรสปาปริก้าขายคู่กับข้าวจี่คำพอดีพอดีคำนะคะเพื่อให้เด็กเขาได้ไปประกอบอาชีพ
นี่ไงโอ้ยน่ากินจังเลยอะน้ำพริกปูนาสมุนไพรดูคุณครูท่านผอ.หุ่นดีมากเพราะกินน้ำพริกทุกวันนั่นเองนะคะ
ใช่
ขายยังไงหลายคนสงสัยแล้วตอนนี้อุ้ยฉันอยากสั่งแล้วอยาก F อยาก F กระปุกหนึ่ง35และแน่นอนพอ35ปุก3ปุก100จ้า
ราคาเท่าไหร่อ่ะ นี่
ติดต่อได้เลยนะคะที่โรงเรียนบ้านหนองข่าหนองคูโปโลที่มหาสารคามค่ะคุณผู้ชม search ชื่อล่ะมีแน่นอนโรงเรียนบ้านหนองข่าหนองคูโปโลจัดไปอุดหนุนน้องๆหนูๆซะหน่อยดูสิคะทุกคนน่ะเป็นเชฟตัวน้อยอ่ะดูดี่มากเลยนะคะน้ำพริกน่ากินมากเลยค่ะ
ใช น่ากินอ่ะโอ้โหถ้าเกิดว่าคลุกกับข้าวเนี่ย
ชื่นชมชื่นชม
อร่อยมากฟินเลยนะคะใช่ไหม
เสร็จ ค่ะ
น่ากินนะอ่ะ